สวัสดีครับ กับผมนายสุพนัส ศักดิ์ชัยพิบูลนักศึกษาชั้นปวช 2 ครับ วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีแม่ฮ่องสอนครับ วันนี้นะครับก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับที่ผมเนี่ยจะได้นำเสนอการฝึกงานของผม ณสถานประกอบการแห่งนี้นะครับ คือที่ศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ ICT แม่ฮ่องสอน อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนที่แห่งนี้ครับ ผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คลิปตลกนะครับ ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ขออย่าขำผมนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมทำด้วยความจริงจัง ผมเนี่ยจะได้เอาคลิปนี้เนี่ยไปเปิดให้กับอาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ รู้อย่างนี้แล้วไปชมกันต่อเลย ลักษณะงานที่ผมทำนะครับ เป็นงานนั่งโต๊ะหรือว่างาน officer นะครับทำงานวันละ7ชั่วโมงครึ่งครับ เริ่มงานตั้งแต่8นาฬิกา30นาทีแล้วก็เลิกงาน 17นาฬิกาตรงครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่ทุกคนเนี่ยน่ารักสุดๆ และท่านผอ.ก็ใจดีสุดๆเลยนะฮะ แต่ละวันนะครับมีงานทำไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ด้วยงานหลักเนี่ยก็คืองานที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการครับ ซึ่งงานของผมเนี่ยคือการเข้าไปเป็นแอดมินเว็บไซต์ของสถานประกอบการแห่งนี้นะครับ เพื่ออัปโหลดอัลบั้มรูปภาพครับ และยังมีงานหลักอีก 2 งานนะครับ งานแรกก็คืองานให้บริการนะครับ คือการให้บริการห้องต่างๆ ที่ชั้น 3 แห่งนี้นะครับ ชั้น 3 เนี่ยคือจะเปิดให้บริการอยู่ 3 ห้องนะครับ คือห้องแรกคือห้อง training ห้องที่ 2 คือห้องทีวีหรือว่าห้อง e-teaching และก็ห้องที่ 3 ก็คือห้อง Goodnet หรือว่าห้องอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ ลักษณะการให้บริการก็คือ ดูแลความเรียบร้อยของอุปกรณ์และคอมพิวเตอร์ต่างๆครับ คอยเป็นที่ปรึกษาเรื่องต่างๆ ให้กับผู้ที่มาใช้บริการ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นน้องๆหนูๆครับ และคอยบันทึกจำนวนผู้มาใช้บริการอยู่เสมอครับ งานหลักอีกงานหนึ่งก็คือการเช็คคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยไม่ได้ทำทุกวันนะครับ แต่ว่าจะทำเพียงสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเท่านั้นเอง ในกรณีที่เห็นว่าอุปกรณ์หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยเกิดความเสียหายชำรุดนะครับ เราก็ควรแก้ไขมันทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าแก้ไขไม่ได้ก็รีบไปแจ้งพี่ๆเขาทันทีเลยนะครับ นอกจากงานทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ ยังมีงานอื่นอีกเล็กน้อยนะครับ ที่ผมได้ทำบ้าง เช่น การเป็นผู้ช่วยอบรมนะครับ ในวันที่มีการจัดการเรียนการสอนเกิดขึ้นนะครับ ผมเนี่ยจะไปเป็นสตาฟช่วยผู้สอนในการสอนคนอื่นนะครับ ยกน้ำดื่มครับ ในกรณีที่น้ำดื่มหมดแล้ว แล้วก็คนส่งเนี่ยยังไม่มาส่ง ตอนนี้เองผมเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ยกน้ำขึ้นมาส่งไว้ที่ชั้น 3 ครับ เปลี่ยนหลอดไฟครับ หากเห็นว่าหลอดไฟดวงใดที่ไม่ติดนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนใหม่ทันทีเลยครับ และนี่ก็คืองานทั้งหมดที่ผมได้ทำนะครับ นอกจากจะได้ความรู้และประสบการณ์แล้ว ยังทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่าได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองมาหนึ่งก้าว เพราะนี่ไม่ใช่การนั่งโง่ๆฟังครูสอนในห้องเรียน แต่นี่คือการทำงานที่แท้จริง ขอขอบคุณท่านอาจารย์เอ็มออน ลิ้มวัฒนา ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ ICT แม่ฮ่องสอน อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้มาฝึกงานในสถานที่ประกอบการแห่งนี้ครับ ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่คอยอยู่เบื้องหลังการฝึกงานของผม และคอยให้คำปรึกษาผมมาโดยตลอดนะครับ และก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ที่คอยให้คำปรึกษาผมมาโดยตลอดครับ ขอบคุณครับ